วันนี้อยู่ในงาน happy ดีเนาะเดินไปไหน
อยากถามอะไร
เดินไปไหนมาไหนมัน happy ใช่ไหม
เอางี้อยากถามอะไร
ขออนุญาตถามได้เจอกับตอตอไหมตรงๆไหม
หนูเล่น TikTok ตลอดเวหนูเล่น
ในงานเดินสวนกันบ้างไหม
TikTok ตลอดเวลาเลย
อ่า
ไม่ใช่ต้องไม่ใช่ TikTok
ไม่น่ารักเลยนะ ไม่ถามผู้ชายอ่ะ ทำไมอ่ะ โยนให้แต่ผู้หญิงอ่ะ
ไม่ก็ถึงถามว่าแบบว่าเวลาเดินวันเนี้ยเออวันเนี้ย
ไม่น่ารักเลยเนี่ย ให้แต่ผู้หญิงตอบไม่ถามผู้ชายเลย ประชาชนดูสิคะ
ผู้ชายก็โดนหนักเหมือนกัน
ฟ้องชาวเน็ตได้ไหมเนี่ย
เขาก็โดนหนักเหมือนกัน
ผู้ชายอะฮะ ชาวเน็ตคะ หนูพูดอะไรได้ไหมคะเนี่ย ชาวเน็ตคะ
เออ
เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เออตอนนี้ก็คือทำงานหาเงินเนาะ
ทำงานหาเงินค่ะ
เออ
เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตนะคะแฟนๆที่ติดตามเนี่ยแห่เข้าไปคอมเมนต์กันอย่างมากมายคุณผู้ชมกับการตอบคำถามนะคะของสาวเบสรักษ์วนีหรือว่าเบสคำสิงห์ภายหลังจากเมื่อวานที่ผ่านมานี่แหละค่ะทางด้านของเบสเนี่ยก็ไปออกงานงานหนึ่งซึ่งภายในงานดังกล่าวนะคะก็มีทางด้านอดีตแฟนหนุ่มนะคะอย่างหนุ่มตงตงกฤษกรเนี่ยไปร่วมงานนี้ด้วยเหมือนกันคุณผู้ชมพร้อมกันนี้นะคะในระหว่างนั้นเนี่ยสาวเบสก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะกับพี่ๆสื่อมวลชนและบางช่วงบางตอนนะคะของการสัมภาษณ์เองก็ได้มีการถามสาวเบสนี่แหละบอกว่าขออนุญาตถามนะคะได้เจอกับตอตอไหมซึ่งสาวเบสนะคะก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่าไม่น่ารักเลยนะไม่ถามผู้ชายอ่ะทำไมอ่ะนะคะโยนให้แต่ผู้หญิงไม่น่ารักเลยเนี่ยให้แต่ผู้หญิงตอบนะคะไม่ถามผู้ชายประชาชนดูสิคะฟ้องชาวเน็ตได้ไหมเนี่ยชาวเน็ตคะหนูพูดอะไรได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งนี่ก็คือคำตอบนะคะจากสาวเบสรักษ์วนีหรือว่าเบสคำสิงห์จนทำเอานะคะแฟนๆเนี่ยชาวเน็ตนะคะเมื่อได้ยินแบบนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับการตอบคำถามของสาวเบสอย่างมากมายโดยชาวเน็ตนะคะก็มีการเข้ามาบอกว่าชอบชอบนะคะเบสฉลาดตอบบางก็มีการบอกต่อนะคะว่าเลิศมากคนสวยต้องฉลาดตอบแบบนี้เดินหน้าค่ะน้องสวยทุกมุมขนาดนี้ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะเบสตอบเลิศนะคะเบสน่ารักบางก็บอกว่าชื่นชมน้องเบสคุณผู้ชมและก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะคะจากชาวเน็ตจากแฟนๆเมื่อได้ยินนะคะคำตอบจากปากของสาวเบสรักษ์วนีหรือว่าเบสคำสิงห์กันแบบนี้แล้วคุณผู้ชมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบนะคะที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยแหละค่ะคุณผู้ชมอ่ะก็เป็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ผ่านมานานกันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านของเบสเองเนี่ยก็คงไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้แล้วแหละตอนนี้ก็ต่างฝ่ายนะคะต่างเดินหน้า move on ไปใช้ชีวิตของใครของมันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ยังไม่หมดนอกจากนี้สาวเบสเนี่ยยังได้เผยถึงสถานะหัวใจของเธออีกด้วยเรื่องการมีแฟนอะยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของสาวเบสกันค่ะ
แล้วแฟนล่ะแฟน สองปีที่ผ่านมามันยังไงบ้างมัน
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะ รักแท้มันหน้าตาเป็นไง
รักแท้นั่นน่ะสิ ก็เลยต้องมาเล่นเรื่องตามหาเนี่ยไงเพราะเราก็ไม่รู้ว่ารักแท้หน้าตาเป็นไง เราก็เลยได้เล่นแต่ตามหาตามหา
อ่ะแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบห้าค่ะ
อ้าวครบอย่างที่บอกแล้วนี่
อุ๊ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หนูเคยพูดเหรอคะ
หนูเคยพูดว่าอายุยี่สิบห้าจะเปิดตัวแฟนโอ้
สามสิบห้าหรือเปล่าฟังผิด
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวก็รู้
ใช่ คือบางทีอ่ะ วันนี้เราพูดอย่างหนึ่ง
เออ
พรุ่งนี้เราก็อาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได้
เออ
อาทิตย์หน้าเราอาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได
อ๋อ
้ เออ คือขนาดความรักใจเรามันยังเปลี่ยนกันได้เลย เรื่องของการตอบพี่ๆนักข่าววันนี้มันก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นอีก
มันก็เปลี่ยนได้
โอ้
อย่างหนึ่ง
ใจเราเปลี่ยนก่อนหรือว่า
ดูเพื่อความบันเทิง อย่าคิดเยอะ
เออ
จริงๆเราอยากมีแฟนไหมคะ
อยากมีสิคะ
อ้าว
อยากมีอยู่แล้วแฟนอ่ะ ไม่มีใครแบบให้กำลังใจเลยตอนทำงาน
เออ
เออ